รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะการเสริมทักษะและสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพให้กับน้องๆนักเรียนเพื่อขานรับนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินงานจัดการเรียนการสอนในทุกโรงเรียนทั่วทั้งประเทศในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ยังคงเป็นเรื่องที่ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานดร.บุญรักษ์ยอดเพชรให้ความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กับนโยบายที่จะทำให้ นักเรียนได้มีอาชีพมีงานทำเพื่อความมั่นคงของชีวิตในอนาคตนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นหน้าที่ของโรงเรียนนะครับที่เราจะต้องรู้ว่าเด็กเขามีความต้องการที่จะอยากเรียนอะไรในความคิดของเขาในเวลานั้นซึ่งมันอาจจะเป็นแรงจูงใจทำให้เกิดว่าอยากเรียน ต่อเรื่องของหุ่นยนต์อยากเรียนทดลองทำขนมอยากเรียนทดลองทำหัตถกรรมต่างๆเนี่ยเราจะต้องยึดถือเขาเป็นหน้างานที่สำคัญในการตัดสินใจการเปิดโอกาสให้เลือกเรียนก็ไม่ได้หมายความว่าเมื่อครั้งที่หนึ่งเขาเลือกเรียนที่จะเรียนงานทางงานปั้นนะครับสนใจอยากจะเป็นศิลปินปรากฏว่าเขาทำไปแล้วเนี่ย เขาค้นพบตัวเองตามที่เขาต้องการเนี่ยเขาก็จะต่อยอดไปได้แต่ถ้าเขาได้คิดแล้วว่าอยากเรียนงานปั้นพอปั้นไปแล้วไม่สำเร็จเขาก็จะค้นพบตัวตนว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวเขาเราต้องเปิดโอกาสให้เขาได้เลือกเรียนกิจกรรมอื่นๆอีกจนกว่าเขาจะค้นพบว่าเป็นวิถีแห่งเขานั่นแหละครับคือเป้าหมายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเรามีธงอยู่ชัดเจนว่า แนวทางการบริหารทั้งหมดต้องตอบโจทย์ด้วยคำที่ว่า ใช้ห้องเรียนเป็นฐาน ใช้นักเรียนเป็นหน้างาน นั่นหมายความว่าโรงเรียนจะจัดโปรแกรมการเรียนกับเด็กคนใดนั้นก็เสมือนกับว่าหนึ่งคนหนึ่งโปรแกรมการเรียนเลยหนึ่งแผนการเรียนเลยนะครับดังนั้นเมื่อเด็กมีความต้องการที่จะเรียนทางด้านใดแล้วมันจึงเป็นที่มาของการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาการกำหนดตารางเรียนในส่วนที่เป็นรายวิชาเพิ่มเติมนั้นให้เหมาะกับเด็กนะก็มีสิ่งที่อยากจะบอกท่านเพื่อเป็น วิสัยทัศน์ร่วมกันก็เกี่ยวกับงานอาชีพก็คือเราจะสานฝันอาชีพเด็กไทยให้ก้าวไกลสู่สากลครับ
โรงเรียนเนี่ยสามารถจะจัดรายวิชาเพิ่มเติมให้เสริมทักษะอาชีพได้หลากหลายวิธี อย่างเช่นของการจัดให้เป็นชุด รายวิชา เช่น ภาษาอังกฤษหนึ่ง ภาษาอังกฤษสอง ภาษาอังกฤษสาม หรือภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร หนึ่ง สอง สาม ก็ว่าไป หรือคอมพิวเตอร์หนึ่ง คอมพิวเตอร์สอง คอมพิวเตอร์สาม ซึ่งเป็นชุดวิชา หรือจะจัดให้เลือกหลากหลายในอาชีพต่างๆ ก็ถือว่าโรงเรียนเนี่ยทำได้ประสบผลสำเร็จเป็นจำนวนมากที่จะเป็นตัวอย่างได้ นอกจากนี้ในเรื่องของอาชีพเราก็สามารถจัดในเรื่องของกิจกรรมโครงงานนะคะ โครงงานซึ่งนักเรียนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมีการแข่งขันโครงงานแล้วก็ออกมาในรูปของการเสริมประสบการณ์อาชีพได้เยอะแยะมากมายนะคะ รวมนอกจากโครงงานแล้วเรามีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนที่นักเรียนจะเข้าชุมนุมชมรม บางชมรมอาจจะเรื่องของการอ่านการเขียนเชิงเชิงวิชาการก็ได้ ชมรมนักเขียน หรือชมรมทำหนังสั้นอย่างเงี้ยนะ ถือว่านี่เป็นการฝึกเสริมทักษะอาชีพไปอีกแบบหนึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีการประสานโรงเรียนสามารถประสานกับ วิทยาลัยอาชีวะหรือสถานประกอบการต่างๆ เพื่อจะส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยทำอาชีพระยะสั้นนะคะ ก็จะสามารถเป็นตัวอย่างอีกแบบหนึ่งได้
ต่อไปเราก็จะมาทำการ สกรีนเสื้อยืดกันนะครับ เวลาวาง เก้าสิบ องศาครับ เราจะปาดสองครั้งนะครับ เพื่อความคมของตัวอักษร การเป่าวงล้อเราจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เพื่อให้สีมันแห้ง ทักษะอาชีพในการสกรีนนักเรียนสามารถนำไป สร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับ
หลักสูตรและการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เข้มข้นดังกล่าว จะช่วยให้การดำเนินโครงการเกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจน ซึ่งนักเรียนสามารถค้นพบได้ว่า ตนเองมีความชอบ ความถนัดในอาชีพใด เพื่อนำทักษะที่ได้ไปประกอบอาชีพในอนาคต หรือเลือกศึกษาต่อที่ตรงสายวิชาชีพนั้นๆค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ โดยสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา ได้มีการจัดทำเอกสารแนวทาง การเสริมทักษะ และสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพให้กับนักเรียน เพื่อเป็นแนวทางให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาทั่วประเทศ ในการใช้ขับเคลื่อนงาน การเสริมทักษะ และสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพให้กับนักเรียนค่ะ โดยในเอกสารแนวทางเล่มนี้นะคะ ประกอบไปด้วยกรอบแนวคิด เป้าหมาย แนวทางในการจัดกิจกรรม เรื่องของการเสริมทักษะอาชีพ การสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพ หรือที่เราเรียกกันว่า work experience ค่ะ การพัฒนาทักษะพื้นฐานจำเป็นสำหรับอาชีพ soft skill ซึ่งจะเป็นทักษะพื้นฐานที่นักเรียนนั้นจะสามารถพัฒนาและนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ รวมทั้งแนวทางในการออกเอกสารใบรับรองต่างๆ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนในการทำไปใช้ในแฟ้มสะสมงาน หรือ Student Portfolio นะคะ ซึ่งจะใช้ประโยชน์ในการที่จะศึกษาต่อ หรือใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ ทำสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาได้มีการจัดทำเว็บไซต์ขึ้นมาในรูปของชื่อเว็บไซต์คลังบทเรียนเสริมทักษะอาชีพ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเบคแคเรียร์ ดอท คอม นะคะ ซึ่งจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะรวบรวมเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องข่าวสารประชาสัมพันธ์ อาชีพ เทรนด์แนวโน้มอาชีพใหม่ๆ เรื่องของ วี ที อาร์ ชุดฝึกและพัฒนาทักษะอาชีพต่างๆ และเรายังได้มีการรวบรวมแบบวัดแววอาชีพ ความถนัดทางอาชีพต่างๆ เพื่อให้คุณครูสามารถนำไปเลือกใช้ให้สอดคล้องกับช่วงวัยของเด็กค่ะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ท่านผู้บริหาร คุณครู ท่านผู้ปกครอง มาร่วมกันในการพาเด็กๆ ให้ค้นพบตนเอง พัฒนาทักษะ สร้างเสริมเพิ่มขีดความสามารถ เป็นการเตรียมความพร้อม สู่การทำงานในอนาคต ที่สอดคล้องและเชื่อมโยงกับการพัฒนาประเทศ สู่ยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ไปด้วยกันค่ะ
ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นการเสริมทักษะสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพให้กับน้องๆนักเรียนที่โรงเรียนชุมชนวัดไซน้อยจังหวัดนนทบุรีกันค่ะ การที่นักเรียนจะค้นพบตนเองเพื่อพัฒนาทักษะเพิ่มขีดความสามารถและมุ่งสู่เส้นทางอาชีพที่มั่นคงได้นั้นจำเป็นต้องมีการแนะแนวและกิจกรรมต่างๆในการเสริมทักษะและสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพที่มีประสิทธิภาพเพื่อเตรียมนักเรียนให้สามารถวางแผนการศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายสายสามัญและสายอาชีพหรือเรียนควบคู่ทั้งสายสามัญและสายอาชีพที่เรียกว่าระบบทวิศึกษาหรือการเรียนในโครงการห้องเรียนอาชีพตลอดจนเสริมสร้างให้มีทักษะและศักยภาพสอดคล้องกับความต้องการของตลาดงานและพาประเทศไทยก้าวไกลสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ค่ะ
คุณผู้ชมคะครูอินดี้อยู่กันที่โรงเรียนชุมชนวัดไซน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะซึ่งเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะวันนี้ครูอินดี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามกระบวนการเรียนการสอนในการเสริมทักษะและสร้างเสริมประสบการณ์อาชีพให้กับน้องๆนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะ
เราก็จะเริ่มต้นจากการที่เราจะมีการสำรวจนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการที่ให้นักเรียนได้ดำเนินการสำรวจตนเองนะคะ ทั้งด้านความสามารถ ทางด้านการเรียน ความถนัดความสนใจ ค่านิยมบุคลิกภาพที่เหมาะสมกับตนเองสำหรับความสำเร็จที่เราพบเห็นนะคะ ก็คือหลังจากที่เราดำเนินการจัดทักษะอาชีพให้กับนักเรียนนะคะ นักเรียนจะเกิดพัฒนาการนะคะในการที่จะวางแผนสำหรับการศึกษาต่อและประกอบอาชีพ ก็คือนักเรียนสามารถเลือกที่จะศึกษาต่อได้ตรงกับความถนัดความสนใจตนเอง อาทิเช่น นักเรียนที่มีความสามารถทางด้านวิชาการ เขาก็ต่อยอดเพื่อศึกษาต่อในระดับสายสามัญ ส่วนนักเรียนที่มีทักษะพื้นฐานทางด้านวิชาชีพ เขาก็จะเลือกต่อในสายอาชีพที่ถนัด แล้วก็ตามความสนใจของเขาเองนะคะ
ครับหลังจากที่ผมผ่านการแนะแนวจากคุณครูแล้วผมผมค้นพบว่าตัวเองมีความสามารถด้านการปฏิบัติงานจริงคือการจับจีบผ้าจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมชอบการจับจีบผ้าก็คือมันสวยงามดีได้ทำงานกับเพื่อนๆแล้วก็ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ผมเริ่มต้นจากมีคุณครูฝึกสอนหาอ่านเองจากอินเทอร์เน็ตจดบันทึกและมาตีความว่าการทำจับจีบผ้าทำยังไงสังเกตคุณครูว่าคุณครูทำยังไงบ้างแล้วเรามาทำตามเองถ้ามีข้อผิดพลาดก็จะปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นครับ ก็จะนำทักษะที่มีไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะแบบ จับจีบผ้าเป็นเป็นอาชีพเสริมเพื่อหารายได้เสริมครับ
ค่ะหลังจากที่หนูได้ผ่านการแนะแนวนะคะ หนูก็ค้นพบตัวเองในด้านการออกแบบและลงมือปฏิบัติการทำเครื่องประดับค่ะ โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ก็คือการใช้กระดาษรีไซเคิลค่ะ ก็คือเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดคุณค่ามากที่สุดค่ะ แล้วก็เป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องประดับประกอบการแสดงค่ะ หนูก็จะไปศึกษาต่อในด้านการทำเครื่องประดับต่างๆค่ะ แล้วก็นำมาประกอบอาชีพค่ะ ก็คือการสอนทำเครื่องประดับหรือการทำเครื่องประดับขายค่ะ เพื่อเป็นรายได้เสริมให้ตัวเองในอนาคตค่ะ
ความสำเร็จหลังจากที่เราจัดงานจัดกิจกรรมทักษะอาชีพแล้วนะคะ นักเรียนของเราก็จะมีทักษะชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องสังคมของการทำงาน ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง แล้วก็ นำสู่การเป็นผู้ประกอบการรุ่นเยาว์นะคะ ส่วนผลลัพธ์ก็คือนักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพสุจริตนะคะ แล้วก็เรียนรู้ที่จะ ประกอบอาชีพการงาน แล้วก็มีทักษะสำหรับคนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีค่ะ
การค้นหาตนเองในอาชีพที่ชอบ ตัดสินใจเลือกอาชีพที่ใช่ และเพิ่มขีดความสามารถให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน จะทำให้น้องๆนั้นได้สานฝันอาชีพ และพาไทยก้าวไกลไปสู่ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ได้อย่างแน่นอนค่ะสำหรับสัปดาห์นี้รายการ EduGuide สี่จุดศูนย์ หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้ครูอินดี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
EduGuide สี่จุดศูนย์ ท่องโลกการศึกษาแบบจับต้องได้